ใหญ่ด้วย
ครับก็พบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับ วันนี้ก็ใช้เป็นกบยางเหมือนเดิมครับ เป็นหมายเดิมๆครับ หมายนี้ก็มีปลาช่อนแล้วก็ลูกชะโดป๊อกครับ มีเยอะครับ ผมก็จะมาลองตื้อดูครับ วันนี้ก็มีเวลาไม่นานครับ ก็มาทำคลิปให้เป็นนานาดูกันก่อนครับ ก็มัน วันนี้ไม่ว่างครับ เดี๋ยวต้องไปธุระต่อครับ เดี๋ยวลองมาตกกันสักพักนึงครับเผื่อจะมีแต้มให้ดูครับ เดี๋ยวไปชมครับว่าผมจะได้หรือเปล่าครับ โอเคครับ ไม่โดนครับผม ไม่ยอมกัดไม่โดน อยู่ข้างล่างเลยอะ
บอกแล้วมันต้องเอา ใหญ่ด้วย ถ้าผมเอาไม่อยู่หรอก สายขาด
สายไม่ขาด
ไปยังไงก็ไป
จับพอดีนะพี่ บอกแล้วมันต้องกิน
มันบูบาบูบา
นี่ครับ
เราต้องมีติดไว้มั่งแล้วล่ะ
<laughs>
ลั่นลั่นจริงๆ
นี่ครับ เป็นเหยื่อฟ้าลั่นครับ จะโดสัก 2-3 โลได้ครับ นี่ครับตีตื้ออยู่นานแล้วครับ นี่ครับสวยครับภาพ วันนี้พอแล้วครับวันนี้ ปิดคลิปดีกว่า
ไป
ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับ เมื่อกี้ที่ได้เป็นเหยื่อฟ้าลั่นครับนี่ครับ สวัสดีครับ กัดแล้วอยู่เลยครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ